เลยใครตุ๊กตาร่วงน้อยสุดคนนั้นโดนทาแป้ง
ไม่แดกหรอก
ซ้อม คนสาม
เรียบร้อย
หนึ่งแต้มครับ
อะไรนะพี่
ไม่รู้โอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
អេលេងអីហ្នឹង
លេងចាក់ទឹកដងមកលេងជាមួយគ្នាមក
តោះ
ចាំងបាយ
អូយលេងញ៉ាដល់ហ៎
ចាក់ទឹកដង ចាក់ទឹកដង
ปะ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 เลยไหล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 เร็ว ไปยัง
3 2ไอ้บิวนี้เอออย่างเงี้ยเออโอเค3 2ไป
สวัสดีครับมาพบกับพวกเราชาว Kongkhong นะครับวันนี้จะมาเที่ยวจังหวัดชัยนาทนะครับเป็นงานมหกรรมหุ่นฟางนกนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปชมคลิปกันนะครับฝากกด Like กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง Kongkhong ด้วยนะครับวันนี้มีอะไรสนุกสนุกอย่างแน่นอนไปพบกันเลยครับ
ណែមកចាក់ទឹកដងពូមីងយាយតាណែមកចាក់ទឹកដងណែមកចាក់ទឹកដងបងបឿនបងធឿនណែមកចាក់ទឹកដងណែមកចាក់ទឹកដងបងម៉ៅបងសៅណែមកចាក់ទឹកដងណែមកចាក់ទឹកដងនៅចាំបងកាទៀតមកចាក់ទឹកដង
ណែណែមកចាក់ទឹកដងអាទីអាម៉ាណែមកចាក់ទឹកដង
ចាក់
ណែណែមកចាក់ទឹកដងចន្ទធូចន្ទថាណែមកចាក់ទឹកដង
ចាក់
ណែណែមកចាក់ទឹកដងស្រីនេះស្រីណាណែមកចាក់ទឹកដង
ចាក់
ណែណែមកចាក់ទឹកដងអេនអនដល់ណាណែមកចាក់ទឹកដង
ចាក់ទឹកដងមីឡូមីឡាកទុយត្រីប្រាពេអាកពើកពើ
เอาละครับหลังจากที่เดินดูมาแล้วนะครับว่าอันไหนน่าเล่นสุดนะครับเดี๋ยวเราจะไปยิงปืนจุกน้ำปลากันดีกว่านะครับเรามีกติกาอยู่ว่าใคร แพ้ต้องทาแป้งขาวๆเดินรอบงานแล้วก็คอยรับใช้สมาชิกที่เหลือด้วยนะครับเดี๋ยวไปพบกันเลยครับไปยิงกัน ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าร้านปืนจุกน้ำปลาแล้วนะครับนี่เดี๋ยวเราจะวัดกันมันเป็นเซต8ลูก20 บาทเราวัดกันแค่8ลูกจบเลยใครตุ๊กตาร่วงน้อยสุดคนนั้นโดนทาแป้งแล้วเดินรอบงานไปดูกัน
แป้งเดินรอบงาน
เป็นไง
ไม่แดกหรอก
เดี๋ยวตอนนี้เรามาหานะครับว่าใครจะเล่นก่อนเล่นหลังนะครับโดยการลานให้ออกนะครับมา หนึ่งสองตึ้ม หนึ่งอ้าวกูเล่นก่อนมาต่อ คนสอง
ซ้อมซ้อม
คนสาม ยิงตัวไหนยิงตัวไหน
ดูผล
ตัวน้ำตาลนี่เลย
ไอ้เหี้ยแล้วมึง เรียบร้อย
หนึ่งแต้มครับ ไอ้สัตว์เอ้ยกูจะแพ้ไม่ได้นะ2 แต้มครับรอดแล้ว
เอาเว้ยเหี้ยแล้วมึงไอ้สัตว์
3 แต้มได้
ไอ้บิว
3 ตัวแล้ว
อ่ะ
เล็งก่อนเล็งก่อน
สัตว์เล็งนานเหลือเกินไอ้เหี้ย
เล็งก่อนตัวไหนดี ไอ้4แล้ว ครับ โอ้โห 5 ตัวครับ
เหี้ยแล้วมึง
ต้นมาช่วยไม่ล่วงไม่ล่วงไม่ล่วง
เหี้ยแล้วมึงไอ้สัตว์
ไม่ล่วง ไอ้ยิงตรงนู้น
เฮ้ยยังไง
ไอ้เหี้ย
ยังไงมึงคุยก่อน
ไอ้เหี้ย ของแม่งแรงว่ะ
ไม่แรงเหี้ยไปเข้าแล้วทางทองเลยเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เย้
มาก่อนครึ่งหน้าเลยครึ่งหน้าเลย
เย
พี่
้
ใส่น้ำมาเยอะไหม
ไอ้เหี้ยแล้วไม่หล่นเลยเหรอวะ
เป็นไรวะ
เย้ ไอ้โจศูนย์เนี่ย
เหี้ย
ท้ายครับผม
เฮ้ย ไม่ได้แล้ววะ
พี่เดี๋ยวผมให้100 ดึงลงให้หน่อยดึงลงให้หน่อย
ไอ้เหี้ยอย่างงี้ยังไม่ล่วงอ่ะเอาดิ
กินไข่เหรอ ไปเจอต่อทำเศร้าทำเศร้าทำเศร้า ต่อไปใครต่อไปใคร
ไปปัดเหงื่อ
เฮ้ย
เฮ้ย
กูรอดแล้ว
รอด รอดแล้ว
ไอ้แป้ง
ไอ้เหี้ยอะไรโจ้
นี่
เฮ้ยยังชิวอ่ะ
มือเดียวด้วย
อะไรนะพี่
ไม่รู้โอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยโคตรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรวะพูดอะไรมา
เฮ้ย เหลืองอีเหลืองอีเหลือง เฮ้ยเฮ้ย
กำลังจะบอกอยู่เลย
เหลืองเหลืองเอาอีเหลือง
ไอตัวไหนบ้างนะที่แปะกาวไว้อะ
ไงก็ได้
โจรปล้นเหรอ
ใช่เดี๋ยวก็โดนปล้น
อ้าว
โอ้ยเนี่ย ไอโจไม่ยอมไอโจ
ไอโจไอสัตว์ลูกกู
ไม่เคยสอนเลยนะ ว่าแบบเรื่องยิงยังไง
ไอ้เหี้ยของผมรวม
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเท่าไหร่แล้วหล่นไหมล่ะ
โจ จำไว้นะเวลายิงอ่ะต้องยิงตรงนี้เนี่ยเห็นไหม ไม่กูจะบอกมึงไอ้เหี้ย
เฮ้ย ยังบอกอยู่เลยนะ
เหี้ยแล้วมึง
เฮ้ยเลยกี่
ลูกเดียวอ่ะ
แวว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 
ก็ยิงกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เรามาสรุปคะแนนกันนะครับผมบิวนะครับ5 แต้ม
ก๊อกนะครับผม3 แต้มครับผม
1ครับผม
แต้ม
1 แต้ม
0 แต้มครับ
แล้วผู้แพ้ของเรานะครับต้องโดนอะไรครับทาแป้งเดินรอบงานนะครับ
แล้วโทษตัวเองหรือว่าจะให้เพื่อนลงโทษให้
เดี๋ยวลงโทษตัวเองครับ
แล้ว คนที่โดนทาแป้งนะครับเพื่อนๆหิวอะไรนะครับคนนั้นต้องเป็นคนซื้อนะครับต้องเป็นคนไปซื้อนะครับ
ไอ้เหี้ยที่ฆ่าแท้เลยนะ
เดี๋ยวเรามาพบกับบทลงโทษนะครับสำหรับผู้แพ้ นะครับเดี๋ยวให้เขาลงโทษตัวเองนะครับลงโทษตัวเอง
ทำไงอะ
อะไร โจจะลงโทษตัวเองนะครับ เฮ้ยมันน้อยไปมันน้อยไปต้น เทให้มันดิ โป๊ะเดียวโป๊ะเดียวโป๊ะเดียว3 2 1มับ มับ มับ ไม่ต้องใส่แมสไม่ต้องใส่แมส
ใส่ดิ
ไม่อย่างนี้อย่างนี้
ใส่เดี๋ยวป้าเขาตกใจ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่งั้นจะซื้อเพิร์ชชิวทำไมล่ะ
โอ้ย
ไป
เอาความรู้สึกอะไรไหมครับ
พยุงสยามยืนยง มีความขันแข็งปวงราชเคารพ รักใคร ยศและศักดิ์ไม่เสื่อม คนเรื่อมใส พระยึดนวินัยเหนียวแน่น สบายดีเลยครับ สบายดีราชบุตร ไปนั่งในที่สมควรเนี่ย กูไม่อยากเห็นหน้ามึงเท่าไหร่นะ ทำไมอ่ะ ทำไม
พี่ไม่รู้หรอกว่าคนโดนเป็นไง ยังจะถ่ายอีกเหรอ
โอเคครับผมวันนี้ก็ ผมน่าจะต้องกลับก่อนแล้ว เดี๋ยวต้องส่งต่อให้พวกพี่ๆเขาไปลุยกันต่อแล้วยังไงเดี๋ยวพบกัน EP หน้าครับ เดี๋ยวตอนนี้ฝากให้โจพี่ต้นแล้วก็พี่เฮ้ยพี่อะไรวะ พี่บิวนะครับผมเที่ยวกันต่อ ผมต้องไปทำภารกิจของผมก่อนนะครับ ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับใช่ไปด้วยกันปะ
ครับผมและนี่ก็เป็นงานที่เรามาเดินกันนะครับ ก็คืองานมหกรรมหุ่นฟางนกชัยนาทนะครับแล้วก็มีเกมสนุกๆแล้วก็เป็นไงบ้างครับสำหรับผู้แพ้ในวันนี้ครับผมรู้สึกไงครับ
กูไม่สนุก
<laughs> สนุกวะ
สนุกดิ เติมแป้งหน่อยไหม
<laughs> หน้าซีๆนะวันนี้นะครับ แล้วถ้าอยากให้เราไปทำอะไรอีกนะครับ กดคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกด Like กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ กับพวกเราช่อง Kongkhong